สวัสดีครับครูหนุ่มครูสุภชัยดาบุตรนะครับ นักเรียนชั้นป.5 มาเจอกันในวิชาการงานอาชีพ คลิปนี้จะใช้ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 นะครับ ช่วงนี้โควิดเยอะนะครับ ขอให้ทุกคนใส่แมสล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาด หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไป ถ้าจำเป็นไปก็ต้องป้องกันตัวเองให้สุดฤทธิ์เลยนะครับ มาดูกันครับ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่านะครับ เรื่องของจิตสำนึกนี่เป็นเรื่องสำคัญเลยทำยังไงเราจะใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่า เพราะอะไรครับ เพราะทรัพยากรส่วนมากใช้แล้วจะหมดไป ใช่ไหมครับ ถ้ามันหมดแล้วลูกหลานเราจะใช้อะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้าไฟฟ้าเราใช้ไฟฟ้าหมด ต่อไปอนาคตไม่มีไฟฟ้าให้ใช้มันก็จะมืดใช่ไหมครับ รวมทั้งอะไรครับที่เห็นชัดคือเรื่องของน้ำมันนะครับ ดังนั้นเราต้องมีจิตสำนึกในการใช้อย่าง คุ้มค่า และก็อีกในหนึ่งก็คือให้เกิดประโยชน์สูงสุดและต้องรู้จักการใช้พลังงานขึ้นมาทดแทนทำสิ่งต่างๆเข้ามาทดแทน ตอนนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ น้ำตกกระแสน้ำจากน้ำตกหรือแรงจากน้ำตกสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับ และที่ชัดเจนก็คืออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเขื่อนนะครับ แรงของ น้ำก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้จะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะเลยใช้ได้เป็นจังหวัดเลยแหละนะครับ ที่ฮิตมากที่สุดเลยตอนนี้เนี่ยนิยมกันมากเลยก็คือเรื่องของโซลาร์เซลล์ดึงพลังงานจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับ เป็นพลังงานที่โอ้โหค่อนข้างเยอะเลย ร้อนจัดยิ่งร้อนยิ่งดี เพราะว่าโซลาร์เซลล์ต้องการ พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ แปลงมาเป็นไฟฟ้าสามารถเอามาใช้ในครัวเรือนมาใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงระบบอุตสาหกรรมด้วย สาเหตุที่ต้องใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัด คืออะไรครับ คือมนุษย์ทุกวันนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความต้องการก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมครับ พลังงานน้ำมันนะ ตัวอย่างมันน้ำมัน ป่าไม้แร่ธาตุเนี่ยต้องขยายเพิ่มไปด้วย ดังนั้นต้องใช้ให้คุ้มค่าและประหยัด มนุษย์นะฮะ มนุษย์ นะครับ มนุษย์ใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองอะไรครับ ในการดำเนินชีวิตประจำวันเราและการทำงาน ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพลังงานและทรัพยากรมนุษย์นะครับ ต้องใช้ เป็นประจำสูงขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจโลกนะฮะ ค่าน้ำมันขึ้น ค่าประปาขึ้นนะครับ ก็มันก็สูงขึ้นตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้น สาเหตุต่างๆเนี่ยมันจะมีเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงอะไรครับการสร้างพลังงานทดแทนยังไม่แพร่หลายนะครับที่ เราทดแทนยังไม่กี่เปอร์เซ็นต์เลยที่ใช้ไป ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของไฟฟ้าเราใช้ไปเยอะมากแต่ว่าเราใช้ การผลิตขึ้นมาทดแทนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึงที่เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของทรัพยากรน้ำมันนะครับ ที่ใช้แล้วก็ ผลิตได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกวันนี้ยิ่งคนทำร้ายธรรมชาตินะครับสิ่งเหล่านี้ยิ่งจะลดลงไปเรื่อยๆดังนั้นขอให้ทุกคนนะครับมีจิตสำนึกแล้วก็ร่วมหรือเริ่มต้นเนี่ยจากตัวเองนี่แหละว่าจะใช้พลังงานยังไงให้ประหยัดนะครับแล้วก็ ใช้พลังงานประหยัดและคุ้มค่ามากที่สุดจากตัวเราเองนะครับอันนี้เป็นแนวทางการมีส่วนร่วมในการใช้พลังงานและทรัพยากรที่มีอย่างประหยัดและคุ้มค่านะครับ ครูหนุ่มก็จะมีตารางมาให้นักเรียนนะครับเป็นการเปรียบเทียบนะการใช้น้ำอย่างประหยัดการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดการใช้กระดาษอย่างประหยัดยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ใช้น้ำคือไม่ทิ้งเศษอาหารเศษกระดาษสารเคมีลงในอะไรครับลงในชักโครกเพราะอะไรมันทำให้อุดตันแล้วก็เวลาไปกดมันต้องเสียน้ำเยอะใช่ไหมแล้วก็อะไรครับอีกอย่างหนึ่งคือตรวจสอบการรั่วไหลของน้ำท่อก็ มันรั่วหรือเปล่าหรือมันแตกหรือเปล่านะครับถ้ามันแตกแล้วถ้าเราซ่อมเองได้ก็ซ่อมถ้าเรา ซ่อมเอง <coughs> ไม่ได้เราก็ต้องแจ้งผู้ปกครองให้ ช่วยซ่อมทันทีนะครับเพื่อเป็นการประหยัดไม่ให้น้ำไหลทิ้งไปเฉยๆยกตัวอย่างไฟฟ้าก็คือทุกครั้งที่เราไม่ใช้ ไฟฟ้าเราต้องปิดสวิตช์ใช่ไหมบางอย่างที่ถอดปลั๊กได้เราก็ถอดนะครับแต่อย่าไปถอดปลั๊กตู้เย็นคุณแม่นะครับเพราะว่าตู้เย็นก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ต้องเสียบไฟตลอดแต่เราต้องรู้จักแช่เฉพาะของที่จำเป็นไม่ใช่ให้ตู้เย็นรกมันก็จะไม่ประหยัดพลังงานไฟฟ้า นะครับการใช้กระดาษนะครับก็คือครูอย่างคุณครูก็จะใช้กระดาษทั้งสองหน้าหน้าหนึ่งอาจจะทำงานไปแล้วเสร็จพอไม่ได้ใช้ก็จะรี ยูสกลับมาใช้อีกหน้าหนึ่งนะครับอาจจะมาทำเป็นใบงานหรืออาจจะมาใช้ในการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับก็คือใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดก่อนที่เราจะทิ้งนะครับเพราะว่าทรัพยากรมันมีอย่างประหยัด นะครับ การมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมนะครับก็ ที่เราเห็นก็จะมีอะไรครับที่เห็นชัดก็ โครงการโรงเรียนสีเขียวก็คือลักษณะของการอะไรครับ สร้างทัศนคติและค่านิยมในการใช้ไฟฟ้า อย่างมีประสิทธิภาพของอะไรครับของเยาวชนนะฮะ โครงการที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโครงการ 555 ช่วยลดไฟฟ้าของไทยโดยอะไรครับ ร่วมใจลดภาวะโลกร้อนซึ่งเป้าหมายการรณรงค์ก็คือการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ 5 นั่นเองนะครับลองไปสำรวจซิว่าบ้านเราใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 หรือเปล่าถ้าเบอร์ 5 ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คือกินพลังงานน้อยกว่าปกตินะฮะ แล้วก็โครงการช่วยลดภาวะโลกร้อนการปลูกป่าถาวรนะครับ จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวมากนะครับดังนั้นเริ่มจากตัวเราเองนี่แหละนะครับคัดแยกขยะ อย่าทำให้เกิดอะไรครับอย่าทำให้เกิดขยะที่เป็นมลพิษ ใช้ทรัพยากรน้ำไฟฟ้าให้คุ้มค่านะครับแล้วก็อะไรครับมีโอกาสปลูกต้นไม้เราปลูกเถอะฮะเพราะว่าอะไรครับเป็นการฟอกปอดเราแล้วก็ ปลูกดอกไม้ก็ได้ปลูกต้นไม้ที่อยู่บริเวณบ้านเราก็ทำให้สดชื่นและสวยงามบ้านเราก็จะน่าอยู่ขึ้นใช่ไหมครับ ในสัปดาห์ นี้นะครับครูหนุ่มมีแบบทดสอบให้นิดนึงนะครับก็คือ ดูกันเลยนะการปฏิบัติตนข้อใดเป็นการประหยัดน้ำเอาอ่านไปพร้อมๆกันเลยครับ 1. เปิดน้ำฝักบัวตลอด เวลาที่สระผม 2. ทิ้งกระดาษชำระลงในโถส้วม 3. ซักเสื้อผ้าด้วยอะไรครับเครื่องซักผ้า 4. รดน้ำต้นไม้ในตอนเช้าตอบอะไรครับ ตอบข้อ 4 นะครับอีกสักข้อนะ ครับข้อใดเป็นการปฏิบัติตนเพื่อประหยัดไฟฟ้าเด็กๆอ่านเลยครับ ข้อ 1 2 3 หรือ 4โอเคครับเฉลยข้อ 4 นะครับ สัปดาห์นี้ครูหนุ่มมีใบงานให้นะครับเป็นการกรอกข้อมูลตามคำถามเนี่ยนะการปฏิบัติตนให้นักเรียนขีดอะไรครับขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ปฏิบัติจริงนะขอให้เป็นปฏิบัติจริงนะครับขีดมีหน้าที่ขีดถูกอ่านซะก่อน ว่าแต่ละข้อเขาถามว่ายังไงแล้วก็ขีดถูกตามสิ่งที่ตัวเองทำจริงๆและท้ายสุดนะครับ ครูหนุ่มจะมีเกณฑ์การประเมินตรงนี้นะครับ ทุกคนรวมคะแนนแล้วก็ดูเกณฑ์การประเมินตรงนี้นะครับแล้วก็ตอบคำถามตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการเสร็จใบงานนี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับก็คือตอบเองประเมินด้วยตนเองแล้วก็ตอบคำถามตรงนี้เองส่งครูหนุ่มในสัปดาห์ถัดไปนะครับเป็นการประเมินด้วยตนเองเลยใบงานง่ายๆนะครับสัปดาห์นี้ ขอให้รักษาสุขภาพนะครับห่างไกลจากโควิดเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ